Welcome to Conversation สนทนาลื่นไหล มั่นใจร้อยเปอร์จะพูดจะตอบจะคุยเป็นภาษาอังกฤษทีไร มันไม่มั่นใจ มันอึกอัก มันติดขัด มันนึกคำไม่ออก จะใช้คำไหนจะพูดประโยคอะไรดีอะถามคำตอบคำ อย่าเพิ่งถามนะ เดี๋ยวตอบไม่ได้ พูดแล้วมันดูแข็งแข็งมันดูไม่ลื่นไหลเป็นธรรมชาติเลยอะทำไงดีฮันแน่ เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ เข้าใจเลยค่ะ Don't worry, I got you. If you have experienced problems like these, this course is perfect for you. เพราะว่าคอร์สนี้เราจัดเต็มลงรายละเอียดในเรื่องเทคนิคการฝึกให้เราพูดได้ลื่นไหลเป็นธรรมชาติ วลีตายตัวหรือ fixed expression ที่รู้แล้วทำให้พูดคล่องเป็นธรรมชาติเหมือนเจ้าของภาษาขึ้นอีกเยอะ ประโยคสำเร็จรูปสำคัญที่ต้องรู้ไว้ มีไว้พร้อมใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ วิธีและคำเอาไว้โต้ตอบให้ดูฉลาด ทันใจ ชัยโยโฮฮิว เทคนิคการสื่อสารให้พูดแล้วออกมาดูเป็นธรรมชาติเหมือนกับเจ้าของภาษาใช้กัน รวมถึงชี้เป้าแหล่งความรู้ที่ทำให้เราฝึกการสนทนาให้เก่งขึ้นได้ในทุกวัน เรียนผ่านวิดีโอ lessons ที่ไหนเวลาไหนก็ได้ ตีสามตีสี่อยากจะตื่นขึ้นมาเรียนเราก็สอน เรียนได้จุใจไม่จำกัดเวลา มี In-video exercise แบบฝึกหัดการสนทนา ให้เราได้ใช้คำและวลีต่างๆ ที่ได้เรียนไป และได้ฝึกโต้ตอบได้ในทันที เรียนคอร์สนี้ดีดีๆเรามี Conversation Workbook คู่มือประกอบการเรียนที่รวมคำศัพท์ วลี ประโยคสำคัญต่างๆ แบบฝึกหัด ช่องทางการเรียนรู้และเครื่องมือสำหรับการฝึกการสนทนา เอาไปเลย ฟรี เดี๋ยวก่อนยังไม่หมด แถมฟรี Listening and Reading Guidebook คู่มือรวมแหล่งฝึกฟัง และอ่านภาษาอังกฤษ ไม่ต้องกังวล ไม่รู้จะฝึกฟังจากที่ไหน ไม่รู้จะฝึกอ่านจากอะไร เพราะเรารวมไว้ให้แล้ว โอ้โห นี่คนหรือนางฟ้าเนี่ยถ้าจะใจดีขนาดนี้ I strongly believe that you can speak English more confidently and fluently. Are you ready to start your learning journey?